五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 疾风扫秋叶 ลมพัดใบไม้ร่วง 疾风扫秋叶 ลมพัดใบไม้ร่วง 比翼力量强大，行动迅速，像暴风扫除落叶一样。อุปมา ลมแรงและรวดเร็ว เหมือนพายุกวาดใบไม้ 比翼力量强大，行动迅速，像暴风扫除落叶一样。อุปมา ลมแรงและรวดเร็ว เหมือนพายุกวาดใบไม้ หลังราชวงศ์จิ้นของตระกูลซือหม่า พิชิตอาณาจักรหวู ง่อก๊กได้ในปี ค.ศ. 280 และปิดฉากยุคสามก๊ก แผ่นดินจีนก็รวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง ทว่าการปกครองของราชวงศ์จิ้นเต็มไปด้วยการทุจริตของขุนนาง และการแย่งชิงอำนาจในหมู่เชื้อพระวงศ์ ทำให้บ้านเมืองเสื่อมโทรม กองทัพอ่อนแอ เป็นโอกาสให้เหล่าอนารยชนจากแดนเหนือเข้าคุกคาม ยึดดินแดนตอนเหนือทั้งหมด ต่อมาฟูเจี้ยน ประมุขเผ่าตี ผู้ปกครองแคว้นฉิน หรือที่เรียกกันในยุคหลังว่าแคว้นเฉียนฉิน ได้ผนวกแคว้นต่างๆทางเหนือได้สำเร็จ จึงคิดยกทัพลงทางใต้เพื่อพิชิตราชวงศ์จิ้น และรวมแผ่นดินจีน จักรพรรดิฟูเจี้ยนถือว่าพวกตนมีกำลังมากกว่า ใช้วิธี จีเฟิงเส่าชุยเย่ ลมพัดใบไม้ร่วงเพื่อโจมตีแคว้นจิ้น ในที่สุดทัพแคว้นฉินก็พ่ายแพ้แก่แคว้นจิ้น ส่วนฟูเจี้ยนนั้นแม้จะเสด็จหนีรอดกลับไปได้ แต่ลี้พลของพระองค์ก็ล้มตายและสูญหายไปถึง 700,000 นาย เหลือรอดกลับไปไม่ถึง 200,000 นับเป็นความปราชัยครั้งใหญ่ของเฉียนฉิน จากนั้นในปีค.ศ. 385 ชนกลุ่มน้อยในอาณาจักรก็ก่อกบฏ ทำให้อาณาจักรเฉียนฉินถูกแบ่งแยกอย่างรวดเร็ว ฟูเจี้ยนเองก็ถูกปลงพระชนม์ ค.ศ. 394 อาณาจักรเฉียนฉินก็ล่มสลาย ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ